สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับวันนี้อยู่กับผมอังคารเคมโรนะครับวันนี้จะมาแนะนำวิธีการเปลี่ยนภาษานะครับของตัวกล้อง Fuji X T สองร้อย นะครับหรือกล้อง Fuji เกือบทุกรุ่นนะครับใช้การเปลี่ยนภาษาแบบนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ซื้อผ่านออนไลน์หรือว่า ตั้งเป็นภาษาอังกฤษไว้แล้วอยากเปลี่ยนเป็นภาษาไทยนะครับวิธีการก็ไม่ยากนะครับอ่าเดี๋ยวผมสอนให้เลยนะครับ วิธีการนะครับกดเข้าไปที่เมนูนะครับ อ่าทีนี้หน้าตาเป็นแบบนี้เนาะเผื่อเป็นภาษาอังกฤษนะครับหรือเป็นภาษาอื่นก็ตามนะฮะอ่าเราเลื่อนมาที่รูปประแจนะครับประแจนะปึ๊บ นะครับนี่แล้วก็ไปที่ user setting นะครับ อ่าประมาณนี้แล้วก็มาที่นี่ครับ อ่าแล้วก็เลื่อนหาภาษาไทยนะครับ อยู่ข้างล่างนะฮะนี่เจอแล้วครับ เปิดภาษาไทยนะครับ เรียบร้อยนะครับเรียบร้อยนะครับไม่ยากนะครับอ่าแต่ว่า ถ้าเราซื้อเป็นพวกเครื่องหิ้วนะครับหรือว่าซื้อตาม Shopee อะไรเงี้ยอาจจะไม่มีภาษาไทยนะครับต้องลองดูนะครับเผื่อ ซื้อเครื่องหิ้วมาแล้วหาภาษาไม่เจอนะครับก็ต้องขอแจ้งไว้ก่อนนะครับเครื่องหิ้วบางร้านบางรุ่นหรือว่าเครื่องหิ้วที่ราคาต่ำๆหน่อยนะครับตัวนั้นจะไม่มีภาษาไทยนะครับส่วนใหญ่จะเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ก็โอเคประมาณนี้นะครับไม่ยาวนะครับวิธีการเปลี่ยนภาษานะครับง่ายนะครับอ่าโอเคนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่หาไม่เจอก็ ลองมาชมคลิปนี้ดูนะครับสั้นๆนะครับขอบคุณครับ